สวัสดีครับ อยู่กับผม CATDRAGON ในเกม New World เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีคนมีคำถามเข้ามานะครับว่า Passive Skill นะครับ ที่อยู่ในอาวุธชิ้นชิ้นอื่นนะครับ และเรามาใช้อาวุธอีกชิ้นหนึ่งเนี่ย เราจะได้ Passive Skill ด้วยไหม ผมตอบไปก่อนเลยว่าไม่ได้ครับ อืม เดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดูว่าทำไมถึงไม่ได้ โอเค วันนี้ผมจะมาพิสูจน์โดยใช้ใช้ธนูกับ rapier แล้วกันนะครับ ก็ธนูนะครับ ที่ผมอัพ passive ไปก็คือ มีชื่อว่าอ่า evasive skill เอ้ย evasive tactic นะครับผม ซึ่งเป็นสกิลที่เวลาเรา dodge แล้วเราจะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาที เห็นไหมครับ อืม ก็คือเราพอเราถือธนูเนาะ แล้วเรา dodge ชึบนะเห็นไหมครับ เราจะได้ buff ดูตัวผมเรืองแสง แล้วก็มี buff ขึ้นที่บน เอช พี เราด้วย เห็นไหมมันจะขึ้นนับเวลาถอยหลังให้ สี่ สาม สอง หนึ่ง ทีนี้ผมลองไปถือ rapier ชึบ ผม dodge ขึ้นไหม ก็ไม่เนาะ เนี่ย ขึ้นไหมครับ ไม่ขึ้นใช่ไหมครับ อ่า ถูกต้องครับ คำตอบของคำถามนี้ก็คือ passive ของอาวุธชิ้นอื่นนะครับ มันจะไม่ติดมา ทีนี้ passive ไม่ติด ทีนี้ผมจะถามอีกอันหนึ่ง แล้ว Active อ่ะ จะติดไหมครับ Active Skill เนี่ย อย่าง Berserk เนี่ย Berserk เป็น Active Skill เนาะ ที่ไว้กดใช้ คำตอบมันก็คือไม่ติดเหมือนกันครับ คือผมอะตั้งใจว่าจะกด Berserk ใช่ไหมครับ กดเสร็จแล้วก็เปลี่ยนอาวุธมาเป็น rapier เพื่อจะได้ตีแรงนะครับ กด Berserk ปุ๊บ อ่ะ ผมเปลี่ยนมันนับเวลานับถอยหลังเลยเห็นไหมครับ สิบสอง สิบเอ็ด พอผมเปลี่ยนเป็น rapier ปุ๊บ อ่ะ Active Skill ก็หายเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งก็สรุปได้ว่าไม่ว่าจะเป็น Passive Skill นะครับ หรือว่า Active Skill ของอาวุธชิ้นไหนก็ตามนะครับ มันจะไม่ส่งผลกับอาวุธอีกชิ้นหนึ่ง อันนี้ก็เป็นคำถามกับคนที่มาตอบใต้คอมเมนต์ของผมนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่จะกำลังคิดบิวก็พึงคิดไว้อยู่ตลอดว่าอาวุธแต่ละชิ้นนะครับ Passive Skill เนี่ยไม่ส่งผลต่อกัน Active Skill ก็ไม่ส่งผลต่อกันนะครับ ก็ถ้าวันนี้เป็นประโยชน์ก็ฝาก Subscribe นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ใครมีคำถามก็ใส่มาเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจ ถ้าเกิดว่าผมตอบได้นะครับ ผมก็จะมาตอบให้ ถ้าเกิดว่าตอบได้เลยเนี่ย ผมก็จะคอมเมนต์ไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันต้องใช้หลักฐานพิสูจน์อะไรเงี้ย ผมก็จะทำคลิปสั้นๆแบบนี้นะครับ มาให้ทุกคนได้ดูกันว่าเฮ้ยมันเป็นตามที่ผมพูดนะ ผมไม่ใช่แบบพูดพูดลอยๆ ผมมีหลักฐานอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม บ๊ายบาย